สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะกับ LC News ทาง LC Cable TV ช่อง 4 ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 1 พฤษภาคม 2560 นะคะ พบกับดิฉันพิมพินันท์ พงษ์พิพัฒน์ค่ะ วันนี้วันแรงงานแห่งชาตินะคะ ขอแสดงความยินดี และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่านด้วยนะคะ เรามาพบกับข่าวแรกกันเลยนะคะ
ความยินดีกับหมายเลข 1ค่ะ ธนพรโพธาทิพย์ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะและ
บ่ายวันนี้ที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ บริษัทผู้รับลิขสิทธิ์ในการจัดการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้ทำการจัดการประกวดสาวงาม เพื่อเป็นตัวแทนสาวงามของจังหวัดเชียงใหม่ โดยในปีนี้กองประกวดได้ทำการคัดเลือกสาวงามจนเหลือ 12 คน เพื่อทำการประกวดตัดสินในรอบสุดท้ายวันนี้ค่ะ สำหรับงานเริ่มต้นด้วยการแสดงเปิดตัวของเหล่าสาวงามทั้ง 12 ท่าน ในชุดการแต่งกายแฟชั่นสุภาพสตรี จากนั้นเป็นการเดินโชว์ในชุดว่ายน้ำและปิดท้ายด้วยชุดราตรี พร้อมทั้งการตอบคำถาม เพื่อแสดงแนวความคิดของทั้ง 12 สาวงาม ต่อคณะกรรมการผู้ตัดสินค่ะ หลังจากนั้นคณะกรรมการได้ทำการให้คะแนนและคัดเลือก 12 สาวงามเพื่อเข้ารอบ 6 คนสุดท้าย และคัดเลือกผู้เข้าประกวดให้เหลือ 3 คนสุดท้าย ซึ่งก็เป็นผู้เข้าประกวดหมายเลข 8 หมายเลข 11 และหมายเลข 1 ซึ่งก่อนการตัดสินตำแหน่ง ทางผู้จัดการประกวดได้ให้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 3 คนสุดท้ายตอบคำถาม เพื่อแสดงความสามารถทางด้านความรู้ โดยภายหลังจากการตอบคำถาม คณะกรรมการได้ลงคะแนนตัดสินผลปรากฏว่า ผู้ประกวดหมายเลข 1 น้องอัน นางสาวธนพรโพธาทิพย์นิสิตสาวมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ คว้ามงกุฎมิสแกรนด์เชียงใหม่ 2017 พร้อมด้วยรางวัล Miss Perfect Skin โดยผู้เข้าประกวดหมายเลข 8 น้องครีม นางสาวณัชยาภาศรีจุมพล นิสิตคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ รับตำแหน่งรองมิสแกรนด์เชียงใหม่ 2017 และตำแหน่งรองอันดับ 2 ผู้เข้าประกวดหมายเลข 11 นางสาวชุติการอารีลักษณ์ หรือน้องแพม นิสิตคณะเทคโนโลยีการเกษตร สาขาเกษตรศาสตร์พืชไร่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หมดเวลาสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะกับ LC News ทาง LC Cable TV ช่อง 4 แห่งนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมและขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านค่ะ ดิฉันพิมพินันท์ พ่วงพิพัฒน์พร้อมทีมข่าว LC News ลาคุณผู้ชมไปก่อน พรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ